Come on, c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 ome on. 1-0.
นี่มันเรื่องอะไรเนี่ยพี่
Yeah.
อยากโดนกวีหอมแก้มอ่ะ
Okay, punishment. You idea. You thinking. You thinking.
ยูรูทคิดไอ
Lose kiss you.
เย้
<laughs>
อยากโดนซังอุ๊ไม่ใช่ no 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 สั่งมินอะไรไม่ได้สั่งมินกาวี
什么？三明 again?
No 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 กาวี
ทุกคน serious mode. Everyone, let's go. Everybody, let's go! Everybody, let's go!
เออเจอกัน เฮ้ยเขามีเฮ้ย เฮ้ย
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็น
กาวีอยู่โอเค
三明 again!
ความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละ
I'm sorry, oh no, I'm crazy.
Ah!
กลัวจะ
Chabuza! Go zero, go zero, go zero, go zero.
พี่หนูเออไปแล้วแน่เลยอ่ะ
Hey! Hey! Today real, you real. On. <laughs> Wow, very.
You cool you cool ไหมอ่ะ cool หนาว
Okay. <laughs> What? Wow, okay, okay.
อีรอบนี้อยากโดนกาวีเขาจุบแก้มอ่ะช่วยหนูหน่อยนะหนูอยากโดนจุบแก้มอ่ะ
Haha, me. Okay, okay, wait, wait, same, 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 same.
โอเค โอเคโอเคโอเคว้าวโอ้จริงๆใหญ่มากใหญ่มาก big
Big, yeah, yes, big, big.
อย่า วิ
你轻轻一个吻，我疯狂地回。
I love you big. No no.
哇哇哇哇哇哇！哎，都。
เขินอ่ะพี่เอาไปลงฝากแฮชแท็กเต้ยสีเป็นหน่อยนะ กาวีเต้ยสี ชนะชนะชนะรอบนี้เต้ยสีต้องได้โดนจุ๊บแก้มแม่แม่ช่วยหนูหน่อยนะสนองนิดหนูหน่อยนะรอบเนี้ย
Let's go, screen.
หนู อยากโดนจุ๊บแก้มจริงๆหนูเตรียมหมอนไว้แล้วเนี่ย
Let's go, let's go, let's go. <laughs>
แม่แม่หนูเตรียมหมอนแล้วเนี่ยไอ ยูรุต
No, I gonna win. I gonna win. I gonna win. Let's go. ทุกคนทุกคนทุกคน
รุดเลย เร็วหนูเตรียมหมอนแล้วเนี่ย
ทุกคนทุกคน let's go, let's go.
กดด้วยกันกดด้วยกัน
It's a chicken.
30 วิสุดท้ายนะทุกคน30 วิสุดท้ายนะ ทุกคนแม่แม่30 วิสุดท้ายนะคะต้องชนะรอบนี้ต้องชนะรอบนี้ต้องชนะ ชนะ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 
<laughs> Now one fly. Go man, come on, go man. That's three.
คิดกาวีคิด
Go man.
I want win I want win Help me ทุกคนช่วยหนูด้วย
Everyone, let's go fighting.
ได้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 12 วิได้ได้12 วิทุกคนช่วยหนูด้วย
Look more.
เอ้า
Monty.
โอ๊ย
Norris, thank you ทุกคน
ดู กาวีบอกระวังบินฮะ
ลูกหมูมังท
หรอี
ก็แม่ come on. Thank you everybody. Tap and Rose. Thank you so much ทุกค
แม่แม่ขอบคุณนะ
นว้า
thank you ค่ะ
ว
พี่วิมาลาขอบคุณค่ะพี่ใหม่ขอบคุณค่ะพี่พีพีสตอรี่ขอบคุณค่ะพี่ริชิขอบคุณพี่ปาขอบคุณ โอ๊ย
อ่ะ
I'm rude อ่ะ I'm นอยอ่ะ
What? What is annoying?
นอยอ่ะ I'm sad
哦，เล็กน้อย是吗？
No นอย same sad I'm sad I'm so sad อ่ะ
喂，等一下，嗯，有了又有了，哎，没事没事没事，Nothing. Oh, don't be sad, don't be sad,
ต้อง พิเศษ
don't be sad. Yeah, don't be sad. You ใจจริงๆ。